เจสิ คุณไม่มีญาติในฮ่องกงเลยเหรอ
ไม่มี หัวเดียวก็เทียมรีบ
อยู่คนเดียวไม่เหงาบ้างเหรอ
เหงาก็ช่างก็อยู่แบบนี้มาหลายปี
คงมีเรื่องจำเป็นบอกผมได้ไหม
จำเป็นเหรอจะเป็นอะไรคุณก็เห็นคราวนี้โชคดีแค่ขาหักแต่อีกหน่อยมันก็ไม่แน่นะ จริงอยู่บางคนรู้จัก save ตัวเองแต่ผมไม่รู้ คืนมีลูกเมียมีหวังกับพระพอดี
จ่าชิ คุณเคยทำเรื่องที่ไม่รับผิดชอบหรือเปล่า
โอ้ ผมไม่เคยติดค้างใครไม่เป็นหนี้บุญคุณไม่เคยผิดต่อหน้าที่บอกตามตรงผมไม่คิดว่าตัวเองจะเลวร้ายตรงไหนเลย
คุณกำลังหนีความจริงรู้หรือเปล่า
ความจริงอะไร ผมไม่เคยโกหกใครนะถึงจะไม่ใช่เป็นคนฉลาด แต่ถ้าโง่ ยังไม่ถึงขั้นนั้น
มีลูกยังไม่รู้ยังว่าตัวเองฉลาดอีก
อูเจียง เรื่องแบบนี้ พูดเล่นไม่ได้นะ
ผมไม่ได้พูดเล่น มีหลักมีฐาน ผมก็คือลูกคุณ คุณเป็นพ่อผม จริงหรือไม่จริง คุณคงรู้แก่ใจ
胸襟早怀大志，身躯关崖磨练，立心去。